เอาไปนำเนาะ
ว่าสิไปเบิ่งต้นหูกวางอยู่บ้านนาเพียงใหม่ มันสิมีอยู่บ่
ต้นหูกวางหายาก
สิไปถ่ายคลิปต้นหูกวาง อยู่คล้ายๆเดียวกับต้นอยู่ในนาอยู่โรงเรียนบ้านเก่าบ่หักบ่แม่นตัวนี้ ต้นหูกวางหมากมันคล้ายๆเดียวกับหมากกระบกนี่นะ กลมๆ เฮาบ่ตีนนี่ ใบมันมันจักหน่อยดอก อนามัย จักสิไปส่องเบิ่งอยู่
อันนั้นอนามัยก็มีต้นหูกวาง
แม่นบ่
สิพันคือเจ้าเว้าหรือบ่ มันสิหน่วยแปะๆ แม่นบ่
เออ เฮา
อยู่ต้องอยู่อนามัยแม่น
เฮาโปรตีนนี่นะ
เออ
เออ พอดี
อนามัยนั่นแหละ
เออ พอดีข้อยสิเข้าพุ้นแล้วซะ เอาสิไปถ่ายเฮ็ดคลิป สิไปหาเฮ็ดคลิป ถ้าเบิ่งเด้อ ต้นหูกวางรักษาหยังเด้อ ยายบัวเด้อ ไปป้าก่อน
เอาตีนไก่บ่ บ่ให้ลูกพ่อเลยค่ะ
เออ เอาก็เอาแล้ว คันมันมี บ่ซั่นเอาตีนไก่ทอดไว้ข้อยจัก 20 อันเด้อ
เมิดไปตีนไก่น่ะ ทอดไว้ถ่า ข้อยสิลบมาเอา
บ่ละปาก
กันละคะ
บ่ละปาก
บ่ละปาก
อันนี้ก็ท่า
<laughs> ท่าเด้อท่าตีน
เอาแหนตีนแซ่บแล้ว
เพราะว่าบ้านเจ้านะ
5 บาทได้
บ่ เออ ข้อยก็ว่ามันคือสิถึกแท้ เออ คันสามตีนห้าก็พอดี ถ้าสามตีนห้า
ตะกี้ทำไม
ตีนละ 2 บาท
เออ เออ
ข้อยก็เว้าซื่อๆ ใหญ่ๆ
เว้าให้เป็นตะม่วน
แม่น บ่ สามตีนห้าพอดีขาย
ก็เลยเขา โอ้ อยู่ไหนมี
<laughs>
เอา สองผัวเมียส่งพัสดุบ้านเจ้าเฮือนตำรวจ
เออ เออ
ตะบัว
ปลูกแล้วมาเอาเทื่อละ 30 40
แม่น แม่น มันพอกินอยู่ แล้วเด้อ บ่ซั่นลบจักหน่อยสิลบมาเบิ่งเด้อ ทอดไว้ท่าแล้วจัก 20 30 40 50 ก็ได้
ลูกค้ามาเอาหลายพัน ข้อยสิเอาให้เขากินแล้วแลงเลยนะ ก็พอแล้วแลงเลยนะ
เดี๋ยวไปถ่ายต้นหูกวางแล้วเรียบร้อย จังสิลบมา ยายบัว มันก็พอกินอยู่นะ สามตีนห้าเนาะ พอกินอยู่
ให้นารถยังก็ได้
ไปเลาะพี่น้อง เลาะ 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 เฮาก็ได้
บ้านเฮาหั่น
แม่น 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 ไปพี่น้อง เดินทาง บรรยากาศเด้อ เฮือนโบราณยังอยู่พี่น้อง นี่ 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 ยังอยู่นี่ หลังนี้ หลังนี้ อีกหลังหนึ่ง
สิพังแลแล้ว บ่พังแลแล้ว
เฮือนโบราณพี่น้อง โอ้ หมากม่วงหาวหมากนาวโห่ ฮิว <laughs> พี่น้อง
อยู่โรงเรียนบ้านเฮานี่หลาย
เออ
แต่สะออน
มาหาถ่ายคลิปซะก่อน แล้วจึงลบมา อุดหนุนซอยแม่ค้า นี่พี่น้อง คักบ่ บ้านทุกค่อย โอ้ สว่างแท้เนาะ เลาะเล่น เลาะเล่น โอ้ ทางอันนี้เขาเจ้ากันน้ำเซาะพี่น้องเนี่ย มันเป็นห้วยนะพี่น้องเนาะ เป็นห้วย วันนี้เขาเจ้าเท เขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่นี่ มันเขาเจ้าขายแล้วบ่ ซื้อแล้วบ่
จัก
โอ้ เป็นตาลมเย็นขนาดพี่น้อง เป็นตาเย็นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นนะมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่นะ ฝนตกเมื่อคืนนี้อากาศเลยเย็นๆ ทางลัด แม่น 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 อ้าว มันก็เหี่ยวลงไปเต็กแหละคน <laughs> เป็นไดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนอกคอกนาแต่ค่อยคักบ่ เย็นบ่ นั่งพักผ่อนเนาะ ทางนี้เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นอันนาเพิ่นลงพี่น้อง นาเพิ่นลงเพิ่นละหว่านแต่หัวปี นาตีนบ้าน แม่น นาตีนบ้าน นาก็โตกลางบ้านเลย